กับในส่วนของตัว iOS 26 ในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอล็อกในส่วนของนาฬิกานะครับ ครับเราเลือกปรับแต่งนะครับ ปกติตัวเวลาก็จะเป็นราคานี้นะครับ เราสามารถยืดตัวเวลาให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ หรือว่าสูงสุดนะครับ นะครับ สูงสุดประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็สามารถปรับโทนสีได้นะครับ นะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ เหมือนกับตัวใน iPadOS นะครับ สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราลองใช้บน iPhone 16 นะครับ ซีรีส์ตัว iOS 26 Public Beta 1 นะครับ นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเต็มตาดีนะครับ